สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆจ้าวันนี้มากินข้าวตลาดเด้อค่ะ ที่นั่งก็ ฉุกละหุกค่ะกินอยู่หลังบ้านนะคะ มากินด้วยกันมากินด้วยกันจ้า คะน้าหมูกรอบไข่ดาวเด้อนี่ กำลังจะกินอยู่นี่ กินข้าวมื้อเช้าจ้า แซ่บผสม คะน้าหมูกรอบไข่ดาวนะคะ มาหม่ำด้วยกันจ้า กินอยู่หลังบ้านนี่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ คะน้าหมูกรอบ ข้าวหอมมะลิร้อนๆ ก็บอกผักอีกคน เอาไปที่ไหน กินเยอะๆผักมีประโยชน์ ไข่ดาวคนละฟอง อร่อย กินแบบง่ายๆจ้ากินแบบบ้านๆคือไปทงไฮทงน้านี่แหละ คะน้าหมูกรอบได้แซ่บๆ ไข่ดาว กินตามสั่งนะคะทุกคน ข้าวหอมมะลิแท้เลยนะเนี่ย น้องอีทเขาจะหุงข้าวหอมมะลิแท้เลยอร่อยก็มืดเหรอข้างใน มืดแล้วแป๊บนึง จมน้ำ
ข้าวแข็ง
แข็งเกือบ เข้ามาแบบนี้ อร่อย เป็นนาย ตาลึกไงส่วนตาลึกมันจอยนะ มันเป็นตาสั้นสองสั้น 3 ปีนะสนน้องเนาะ3 ปีมีน่ะกับน้องแบบสนเอ้ย คนเฮาก็ได้ แต่
มีนัก80
ไก่แล้ว
ก็อีก3 ปีก็80
ตอนนี้77 78แล้ว มาอร่อยด้วยกันนะคะ วันนี้เมื่อวานซื้อกุ้งไปตัวเบ้อเริ่มเลยวันไม่รู้จะยังจะทำอะไรกินดี
อืม
กินสุกี้ดีป่าวะใส่กุ้งอย่างเดียวใส่ไข่แค่นั้นนะ บางทีก็อยากกินผัดไทย ผัดไทยอร่อย ใส่ซอสพริก อร่อยนะคะคะน้าหมูกรอบแซ่บหลาย ได้กี่นาทีเขาก็บอก คะน้าหมูกรอบนะจ๊ะอร่อยน้ำมันหอยเยิ้มๆ มันนัวมาแซ่บน้ำกันจ้า แซ่บแซ่บกินคืออยู่ทงไฮทงน้าน่ะค่ะพี่น้องมันแซ่บ
นี่มันตำส้มตำ กินครกก็น่ากิน
แซ่บแห้ง ยายไก่นี่กินอะไรก็แซ่บไปหมดเลยค่ะ อันนี้คือขนมเนาะ ขนมบิณฑบาตได้ เขาเอิ่นขนมหยังก่อนเม็ดขนุนเตะ อันนี้ก็ผัดหน่อไม้เนาะ ขนมใส่บาตร อันนี้ก็ข้าวเปล่าเนาะ น้องๆเขาเอามาฝาก ก็กินได้เวลาหนึ่งอยู่นะ ก็กินได้เวลาหนึ่งอยู่ ผัดเผ็ดหน่อไม้เนาะแล้วก็มีขนมเนาะของใส่บาตร น้องรถเข็นเขาเอามาฝาก คะน้าหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆโตๆ อร่อย ได้4 นาทีกว่าเอาสัก7 นาที คลิปยาว จะส่งงาน มีคนเข้ามาเบิ่งคลิปให้คุณยาย บ่ข้ามโฆษณา แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย นั่งกินกับน้องสนุนหน่อย คะน้ามันจะออกขมๆจังหน่อยเนาะมันก็แซ่บอยู่ คะน้ากรอบ คะน้าหมูกรอบ ผัดน้ำมันหอยเยิ้มๆ แซ่บแซ่บ บ่แพงเด้ ปกติจานนี่จานละ50เนาะ มีไข่ดาวด้วยก็ตกจานละ50แต่ว่าน้องอีทผัดพิเศษ ไข่ดาว2ฟองคะน้าหมูกรอบจานหนึ่ง น้องอีทคิดพิเศษ คิด60 บาทค่ะ ถูกมาก ปกติจะจานละ50นะ คะน้าอย่างเดียวคะน้าหมูกรอบก็40แล้วไข่ดาวอีก10 บาท อันนี้คือสั่งเป็นจานพิเศษ แค่60 บาท ตกจานละ30 บาท ไข่ดาวคนละฟอง น้องอีทพิเศษ อร่อยมากนะคะ ถ้าไม่อร่อยยายไก่ไม่กินนะคะ ข้าวหอมมะลิแซ่บอยู่อร่อย มาแซ่บมานัวนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจ้า บ๊ายบาย